รัฐบาลไทยสามารถยึดมาได้จากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะคะ ปืนนี้นะคะสามารถยิงได้ไกลถึง
โน่
สองพันห้าร้อย เมตรนะคะใช้ต่อสู้อากาศยานหรือใช้เครื่องบินนะคะ ลองจับดูได้ค่ะ
โน่จับดูสิ
เดี๋ยวแล้วมันใส่กระสุนอ๋อนี่มันกระสุนยาวๆเงี้ยเหรอพ่อ
โน่หันมาดิ โน่หันมาดิโน่หันมานี่ แรกไปหนึ่งสอง
ก็อร่อยแฮะ
แม่เขาหิวว่าอยากมากินได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
ค่ะเชิญทางด้านนี้
จ้าไป นี่รถถังจริงหรือเปล่าคะ
อันนี้ของจริงค่ะ
อ่า
มีเขาจะมีร่องรอยการสู้รบด้วย
มีร่องรอยโดนยิงใช่ไหม
อ้าว
อันนี้อะไร
ค่ะส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นซากฮอของฝ่ายรัฐบาลไทยนะคะ ที่ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ยิงตกนะคะ
คุณชายรณพีอยู่ในนี้หรือเปล่า
ลำนี้
บ้า
ลำนี้เออคันนี้นะคะ ก็ตกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นเดียวกับลำใหญ่ที่มองเห็นทางด้านนู้นค่ะ
โอ้ลำนู้นเลย
โอ้ยเหลือแค่นี้เองลูก
ค่ะส่วนทางด้านนู้นนะคะ ก็เป็นซากเครื่องรบ เอฟ ห้า นะคะ ที่ถูกผู้ก่อการร้ายยิงตกเช่นกันค่ะลำนู้นตกบริเวณเขาปู่ผู้ขับคือนาวาอากาศตรีพงษ์ณรงค์เกษรสุขนะคะตกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ ผู้ขับได้สูญหายไปค่ะ
อืม คงไม่ลง
เนี่ยหนูเครื่องบินตกหมดเลย นู่นนู่น
ไปตามพี่เข้าไป
นู่นนาวาอากาศตรีพงษ์ณรงค์อยู่นี่
อยู่นี่ มาทางไหนต่อคะ
ค่ะส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นรถสายพานลำเลียงคนประเภท สิบสอง ที่นั่งนะคะถูก อาร์ พี จี ของผู้ก่อการร้ายยิงเข้ามาจากทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็มาระเบิดอยู่ทางด้านนี้นะคะ
ยิงทะลุมานี่เลยเหรอ
ค่ะ เห็นเป็นสภาพแบบนี้ก็ไม่มีใครเสียชีวิตค่ะ มีแต่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายและบาดเจ็บเล็กน้อยสามนายค่ะ
นี่โดนยิงเข้ามาเหรอ
ยิงจากทางด้านนู้นนะคะ
ยิงจากข้างหน้า
แล้วคนขับอยู่ไหนอะ
อาร์ พีจี
แล้วทะลุมานี่แล้วก็ระเบิด
ใช่ค่ะรูเล็กๆยิงเข้ามาจากตรงนี้ตรงรูเล็กๆแล้วก็มาระเบิด
อ๋อระเบิดตรงนี้
นี่นี่รูอยู่นี่มาดูสิ เนี่ย
เนี่ยค่ะ
รูเนี่ยนะ
นี่เหรอตรงนี้เหรอ
อุ้ยมันหนามากเลยนะเนาะ
โน่จับดู
โอ้ยหนามากเลยนะ
โอ้ยยิงทะลุได้ไงเนี่ย
ลืมแม่ลืมเอา iPad อาร์ พี จี แดงจะตายพ่อ
ฮะ
อาร์ พี จี แดงจะตาย
ไม่ใช่อาร์พีจี
ต้องใส่กันไป
อันนอกไปกิน
เขาจะไป ฮะ
อะไรลูก
เขาจะไป
ไม่ได้ห้ามขึ้น
อ่ะแล้ว แล้วเข้าได้ไหม
ค่ะส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นฮอประเภทประเภทตรวจการทางอากาศสองที่นั่งนะคะ
ได้
ใช้ตรวจการในสามจังหวัดก็คือเพชรบูรณ์พิษณุโลกและจังหวัดเลยค่ะ
แล้วเข้าไปกินเข้าไป
ใช้ตรวจการในระหว่างการสู้รบตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแมลงปอหัวใจค่ะ
เข้าไปได้ปะ
ไม่ได้เขา
เข้าเข้าได้ค่ะแต่ห้ามขึ้น
แต่ห้ามขึ้น
เอาได้
ใครจะกล้าขับดูน่ากลัวเนาะ นะ
ฉันจะเอาเหรียญมาหน่อย
ลำเล็กนิดเดียวเอง จอดเสียเหรอ
เขามีวาง เขามีดีกว่าวาง
อินซีลืนช้าง
ถ่ายกับ
ถ่ายที่พ่อถ่าย